ดีุตอนนี้พระเจ้าเดินทางมาชุมพงนาเข้าไปนครพนมนอทตอนนี้เวลาบ่ายสี่โมงครึงเนาะของวันเสาร์เนาะสิงหาคมสองพันหารสองก็คือพุณธุศากสองพันร้อยสิบหาเนาะเดินทางมาจากอุดอนเลาะมาตามถนน เนาะถนนหลวงแห่งซานหมายเลข102เนาะออกจากอุดรเข้ามหานครพนมใช้เวลาประมาณเนาะเกือบสองเกือบสองสัปโมงเนาะระยะทางกับประมาณเนาะเกือบสองเออสองร้อยกิโลนี่แหละเนาะสองร้อยกิโลนิดๆเนาะกว่านิดๆ เ,เส้นทางที่ว่าเพนเหตสีเลนเนาะสำเร็จเนาะสีเลนดนับตั้งแต่อุดรมหาคนครวันมเส้นทางหมายเลขสองสองตัวเหียบห้อยสีเลนเนาะปูอ,อสฟั์คอนกรีตอย่างดีเนาะเนาะคันว่าว่าพระอันเส้นทางสาบฝนพนวาเป็นเส้นทางหมายเลขเ AH อชฟิฟตีนเนาะ ก็ไปเล้าไปวีเอสสิบห้าหันแล้วเนาะ,ะนมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองแล้วนะครพนมแล้วตวอนเข้าไปในเมืองไปซื้อดีเลยๆดีกว่าซูด จแคมของมงือเราทำสมแม่น้ำขค่มือเราภาษาลาวก็ว่าแคมของ880เมตรชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหม่เลข22งสองไปจ้าก็สิซื้อเลยนะ เพื่อไปพุ่นแล้สู่ทรายมือมาหาวิทยายลัยนครพนมนี่แหละทรายมือเดอ้อเข้าไปหาง่ายสมควรไปซื้อพระาธาตุเอ่อนมเนาะเออไปซื้อเออนครพนมเนาะคนเลี้ยวขัวไปทำเป็นพระาธาตุพนมเนาะ คันไปคันไปทรายเนาะไปทรายแล้วเลี้ยวเลี้ยวทรายนะไปซื้อเลี้ยวซ้ายจะเป็ <c oughs> นไปาทางตะว,วันตกไปตามถนนหมายเลขสองสองจะเป็นไปอันนึงงขัวมิตรภาพเนาะอีกสองร้อยเมตรเชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสองไปขัวมิตรภาพเช็ดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสอง โดยวิ่งบนถนนหมายเลขสองสองขบเจ้าเก๋ามาเป็นสามแง่ค่เท่าซิกไซน้อยนึงเขาก็สามารถนะสามารถบอได้จอดไฟแดงเนาะ ไฟเนะาะฟังฟังไปเรือร่อยๆใิ่ข้าวห่อแล้วอดเอาเด้อลงสู่เด้อใส่ฮอตนะุ้งน้ำกันนี่งเนี่ยเดินทางไปน้ำกันได้เห็นน้ำกันไฟแดงก็จะยุดยไฟแดง สินทางไม่เนาะสินทางเก่ามันกับพีกับไปแล้วมันกับตัวแปลงกับขยายออกไม่ได้ลายหลายเลนเนาะเทคอนกรีดยางดีให้มีบนจอดรถจอดล้างอะนรหันหน้าหน้ามึไปงไปด้างหน้าเป็นแมคโคแมคโคตั้งอยู่บนซีแยกเนาะซีแยกบนห้องสี่ไปอัน ตัดสากนอกเส้นท,ทางตัดสากสิไปคันเลี้ยวขัวาจะเป็นไปพระาธาตุนครพระธาตุป,ปนมนอกคันอันเ,นเลี้ยวไ้จะไปหาขัวมิตรภาพลาวไทยนอกคัน,นค้ับเจ้าทีไปซื้อนอกเจ้าบกไปขัวมิตรภาพเพื่อไปซื้อเขา้าไ, <ป S 2> <อ>ไปในเมือง,งไปสุดยวดนันแค้มแมน้ำคลองพูร<ม>ลติเดือดำาสมเด้อ สุดอยู่แค่เป็นน้ำคอลเลี้ยวขรัวไปไป,ไปมุกดาหารก็ได้ไปพระธาตุพนมก็ได้เลี้ยวซ้ายไปหนองคายหรือว่าไปคัวมิตรภาพลาวไทยอันใกล้ๆนี่นแหละถ้าไปหนองคายมีจักรภาพลาวไทยน่อีกแห่งทนึงอันนี้แห่งที่สามซุ้ม เที่ยวกันเลียว้า่กันซักไปใส่หัวมิจรภาพลาวไทยแห่งที่สามเนาะนครพนมหาท่าเคกไปซื้อไปสุดอยู่แข้มของ,องบ้านอนุสาวรีย์นอกพญานาคเนาะพญานาคใหญ่สาวรีย์พญานาคใหญ่คนละ ลงไปคอยคงไปอย่งุ้าฟุ่มงคมาถึงแล้วโอ้คยไปอย่างเฝ้าถนนเสลิมผักเกียรติ Melotas Me home oh, จะโฮมรีสอทโลตัสไปงปาฮมซบก้าบกฟามีเตัวเมืองนครพระนม ตลาดไปไปซื้อไปอีกนี่นะตลาดอินดดจีนอินดดจีนก็นอยู่แคมน้องคลองพอื่อนะไกล้ๆคลองหน้าพุทธินภูภูเฮานันภูอยู่ฝั่งทาแขกเด้อภูเนะตะโคสพนมอยู่โบวิภูดอกเดี๋ยวเห็นภูอยู่ข้างหน้าเขา,าเนาะโน้ดรามันนั่นสอกบกบลาวเมืองทาแขก นอกจังหวัดอันนั้นยังจังวาวอยู่แล้วก็น,นี่เมืองทาเคกเออจังหวัดขมวนแข่งำมว,ว,ำมวนเมืองทาเคกเป็นนครหลวงของข่อยขมวนโดยทางสูงด้วปภูเ้อ 然后你快的牌子 ทางข้งหน้าคุณคิวทัศธรรมศาสตร์ของเนาะของเมืองทาแคกอะไรทึ่ขขงกันเป็นภูเขาเนี่ยเป็นทาแคกแขวนขมวนเนาะอันนี้ที่สุดอยู่น้ำแขงเห็นเนอเห็นอนุสาวรีย์พญานาคอันนี้เจ็ดเสียนพบนนัน่นเนอเมือแรงมาพคนกระพุ้นน้ำให้ความเย็นซุ่มซื่นให้แก เสานาครพนมเฮานี่แหละเสาก็คือเสาไทยก็คือมันนักท่องเที่ยวเหมือนแดดฮ้อนดิใบซีสามซีมีใบแล้วเพิ่นก็พ่นน้ำออกมาให้เขาได้ได้พุ่นอายน้า,าเขาก็ได้เย็นได้บรรเทาความฮ้อนเนาะเพราะว่าเนาะบ้านเขาเขตนี่มันเขตขมเขตฮ้นอนดีเนาะธรรมดาเลยนั้น กับพนตอนบายสามสี่โมงนี่แหละสี่โมงาโมงพัดพนพนจะจะเว้นหลายก็ไม่ไหวมันห้อนไม่เลยละทั้งน้ำทั้งความห้อนเนาะไม่น้ำกันเลยละานะน,นี้จะเป็นหนึ่งทีว่าหให้บรรเทาเนาะไอ้แก่สาวนครพนมก็คือนักท่องเที่ยวคลายห้อนคลายอย่างเวลามาทอมมาเที่ยวมาสมมาเนาะ มานัสการกาวบุซาเนพัญยานาคเจ็ดเสียนนพัญยานาคเจ็ดเสียนแม่นอันองค์ขลักอันที่ว่าไงอันหนึ่งของพระสัมมาสุมทิพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขานี่แล้วหนะเพื่อเป็นผู้ปกป้องรักษาปกป้องเนอเจ้าศีรธะเพื่อให้สามารถบรรลุตัดสรู้ได้ก แม่นึ่งได้กับแม่นด้วยัวองค์ด้วยการคพ้รองทักษาของเนะองค์พญานาคเจ็ดเสียนนี่แหละเนะอันอันนี้ก็เป็นความเสื่อถือของเนาะในตำราของพุทธศาสนาเนาะตำราของพุทธศาสนาก็มีเนอพระสันพระสันดอนพระเวทพระสันดอนองนะ มีพญานาคเจ็ดเสียนแล้วก็มีหลายอันแล้วที่ว่ามันเป็นอันตำลาพนเขียนไว้อยู่ในอันพระไตรพิดกขนะแก็น้ำออกฝนก็มีลายมหาพนเอาน้ำออกมาเขียนเป็นพจนเขียนเป็นภาษานทำได้ภาษาบาลีสันสกฤตแหละบาลีแล้วก็เขียนออกมาเป็น เป็นภาษาลาเปียภาษาลาภาษาไทยภาษาแล้วแต่ประเทศแต่ประเทศเกิดออกมาแล้วก็มันก็นอยู่ในน,น,นั้นก็มีเ,เนาะเรื่องพาเวสันสันดอนเรื่องพญานาคเนาะติดต้นก็เป็นพญานาคเกดเซียนนี่แหละรวมสูงอัน ลอยไปมืนทองเทียวนี่ละนี่น,ะน,นึ่งอเ,เออมันต่เอเขาขอคอยไปพ้ามัน,นยังบ้นานาดไดี ุสุมดูป,ป่อยุสุมออนี้น้าเกษียดเสียก็ยุก็ตัแคมปแม่น้ำคลองเลยเราทำสุม แมมันจะบดตต็มบนนี่นเองวันแม่วันี่าง23วันแม่แล้วมาถึงงานบุญอีกบุ้งแม่มมีมส่บุ้งนออีดีบงดรทัวเออมันน่พฟังคชอไม่ เปิดทุกแงแ้าบซีโม่อ้บงไปเด้อทางซุมเด้อมันเสาเด้ยวพะคือตัาคนสี่หลาปานน,นนี้เอาย่าเอาชุดตัวน,นีู้ดกอดเนาะ 你说你的什么？